คนไข้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันหลอดเลือดหัวใจตีบ ซ่อมสำเร็จเรียบร้อยดีแต่ทำไมอาการแย่ลง เป็นเพราะอะไรวันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ Dr.KimPetch นะครับวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ตรงที่ผมไปซ่อมเส้นเลือดหัวใจของคนไข้คนหนึ่ง เป็นผู้ชายอายุ 50 ปีเองนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทั้ง ภรรยาแล้วก็ลูกๆ คนไข้เนี่ย มารับการตรวจในช่วงเช้านะครับได้รับการวินิจฉัยเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันชนิด ST Elevation MI หรือว่าเป็นหลอดเลือดหัวใจตันชนิดความเสี่ยงสูงสุด หลังได้รับการวินิจฉัยเนี่ยเขาก็ตามให้หมอสวนหัวใจก็คือผมเข้าไปซ่อมนะครับการซ่อมผ่านไปได้ด้วยดีเรียบร้อยทำเสร็จภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง นับว่าเป็นการช่วยชีวิตคนไข้เอาไว้อย่างสำเร็จด้วยดีนะครับทุกอย่างดูดีหมดแต่หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ดูมีอาการเหนื่อยมากขึ้นแล้วก็มีภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรังเป็นต่อเนื่องมาตลอดกลับไปทำงานได้ชีวิตปลอดภัยแต่ว่า ไม่สามารถทำงานหนักได้เหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรต้องเล่าก่อนว่า ในเคสนี้เนี่ย ก่อนที่จะได้รับการวินิจฉัยเนี่ยคนไข้มีอาการเจ็บหน้าอกขณะอยู่ในวงเหล้าคือคนไข้เนี่ยไปทานแอลกอฮอล์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ พอมีอาการเจ็บหน้าอกเนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนเพราะว่าเวลาเราทานแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้โอกาสเป็นโรคกรดไหลย้อนเป็นเยอะขึ้นเนาะ คนไข้ก็มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็ยังตัดสินใจไม่มาโรงพยาบาลส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะเมาด้วยแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปโรงพยาบาลดีกว่า เขาก็เลยมาโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นห่างจากอาการที่เป็นครั้งแรกเนี่ยถึงเกือบวันนะครับ สิ่งที่คนทั่วไปต้องรู้ก็คือ บางครั้งเนี่ยการซ่อมเส้นเลือดหัวใจทำได้ไม่ยากซ่อมสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีแต่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจของคนเราเนี่ยทนการขาดเลือดเฉียบพลันได้ไม่กี่ชั่วโมงเองภายใน3ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงเนี่ยกล้ามเนื้อ 70-80% เนี่ยได้ตายสนิทไปแล้ว ไม่สามารถกลับมามีชีวิตทำงานได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่หมอเข้าไปซ่อมเส้นเลือดหัวใจทำบอลลูนได้สำเร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับการช่วยชีวิตคนไข้เอาไว้แต่ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อหัวใจทั้งหมดกลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิม พอหัวใจคนไข้บีบตัวได้ไม่ดีเหมือนเดิมเลือดก็ไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่ดีเท่าเดิมนะครับก็ทำให้เขามีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเป็นมาตลอดเลย ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเขาของคนไข้เนี่ย แย่ลงแล้วก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเคสนี้เอามาแชร์เพราะอยากให้เห็นความสำคัญของ อาการทางโรคหัวใจไม่ว่าจะเป็นแน่นหน้าอกเหนื่อยง่ายเจ็บจุกบริเวณลิ้นปี่อาการเหล่านี้ไม่ว่าจะปรากฏกับท่านหรือปรากฏกับคนรอบตัวปรากฏกับคนในครอบครัว ถือว่าเป็นอาการสำคัญนะครับก็ควรจะรีบมาโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด โดยถ้าเอาให้ลึกไปกว่านี้ก็คือถ้าโรงพยาบาลที่ท่านที่ใกล้บ้านท่านเนี่ยก็ให้ดูป้ายสัญลักษณ์